สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้พบมาพ้อกับวิถีชีวิตชนบทเราอีกแล้ว ซึ่งในสมัยนี้สิบอกไว้ก่อนเด้อจ้าพี่น้อง หาเบิ่งยากละเด้อจ้า บ่มีอีกแล้ว นี่คือการต้มเกลือแบบวิธีโบราณ ตั้งแต่สมัยพ่อแม่ปู่ย่าตายายเพิ่นเฮ็ดมา สมัยแต่ก่อนบ่มีเกลือทะเลเกลือหยังเลยจ้า บ้านเฮา การสื่อสารการติดต่อแม่นบ่ แถวภาคอีสานเฮาจะบ่มีเกลือทะเลกิน เพราะฉะนั้นส่วนมากคนอีสานจะเป็นโรคขาดไอโอดีน ขาดอิหยังพวกนี้ แบบเพิ่นก็เลยมารณรงค์ภายหลังว่าให้บริโภคเกลือไอโอดีนเนาะจ้ะ เพื่อเสริมสร้างกระดูกของคนเฮาให้แข็งแรง อันนี้จะพามาเบิ่งตั้งแต่วิธีเริ่มแรกเลยเด้อจ้ะ นี่คือเจ้าของบ่อเกลือค่ะ คุณอุไรวรรณ สวัสดีหน้ากล้องหน่อยค่ะ ก่อนอื่นตรงนี้เพิ่นบ่ได้มีเกลือ มีดินเค็มโดยเฉพาะเลยเด้อค่ะ เพิ่นต้องไปขุดมาจากบริเวณที่เขาเอิ้นว่าบ่อเกลือ บ่อเกลือกะสิประมาณว่าตามอยู่ท่งนาเนาะ มันจะขึ้นเป็นคราบเกลือสีขาวๆ เฮาก็จะไปขูดเอาดินบริเวณหน้าที่เป็นขาวๆนั่นล่ะจะมา ขนมา เอามาก็สิได้กองประมาณนี้ เพิ่นเฮ็ดไปได้เป็นเคิ่งแล้วเด้อจ้ะ ก็สิได้กองประมาณนี้ก็ โอ้ หลายรอบอยู่เด้อจ้ะ ไปขูดต้องใช้เวลาขูด ขูดใส่กระสอบ แล้วก็ขนใส่รถมาเทไว้เป็นกองเนาะจ้ะ อันดับแรกก็คือ เพิ่นจะต้องเอาดินนี่ล่ะค่ะ ที่เพิ่นเอามานี่ เพิ่นจะเฮ็ดเป็นฮ้านเนาะจ้ะ เฮ็ดเป็นฮ้านขึ้น ให้มันสูงจักพอประมาณเมตรกว่าๆ นี่ล่ะจ้ะ แล้วก็เอาดินที่เฮาขนมานี่ล่ะจ้ะ ดินที่อยู่ในกองนั้น เอาขึ้นมาใส่ตรงนี้ แล้วก็เอาน้ำขึ้นมามาแม่นบ่ ไอ้จ้อย
เอาน้ำขึ้นมา
เออ เอาน้ำขึ้นมามา นี่ค่ะ เอาน้ำขึ้นมามา ผสม สำหรับเฮาจะกรองเอาน้ำเค็มเนาะจ้ะ เพิ่นก็จะปล่อยน้ำลงใส่นี่ บาดนี้เพิ่นก็จะ น้ำที่เพิ่นกรองแล้วเนาะจ้ะ มันก็จะเป็นตะกอนใสๆ เพิ่นก็จะเอามานี่ เอามาลงไว้ในถังนี่ เพิ่นจะต่อสายมาจากนู่นเนาะจ้ะ สายมาจากนู่นก็มาเอาลง เอาน้ำหยดในท่อนี่ ก็สิได้น้ำเค็มประมาณนี้จ้ะ แล้วเราถึงจะเอาน้ำเค็มนั้นไปต้มเกลือจ้ะพี่น้อง นี่เนาะ เพิ่นจะปิดไว้อย่างดี เพิ่นเฮ็ดอย่างดีเด้จ้ะนี่ นี่ เราก็จะเอาน้ำเค็มมาเทใส่เตา เพิ่นก็จะปั้นอย่างดีจ้ะ ปั้นเป็นเตาสี่เหลี่ยมเนาะค่ะ แล้วก็จะมีถาดใส่ ถาดสังกะสีข้างบน เป็นสี่เหลี่ยม ลึกประมาณ 2 นิ้ว บ่น่าจะเกิน 3 นิ้วนี่แหละจ้ะ เพิ่นก็จะมาต้มโดยใช้ไฟนี่ เฮาต้องคอยเบิ่งไฟเนาะค่ะ ให้มันฮ้อน ถ้ามันฮ้อนหลายก็บ่ได้อีกค่ะ ต้องให้มันฮ้อนพอประมาณ สำหรับเกลือพอที่จะขึ้นคราบ ขึ้นคราบเกลือขึ้นมาเนาะจ้ะ อันนี้ตอนเพิ่นตักออกแล้วนี่จ้ะ พี่น้อง เราก็จะได้เกลือนี่จ้ะ ร้อนๆ เกลือแท้ๆ จากธรรมชาติเด้อจ้ะพี่น้อง ผู้ใดบ่เคยเห็นนี่คือวิธีการต้มเกลือแบบโบราณจ้ะ นี่ เราก็จะตักไปเพิ่มอีก ก็จะเฮ็ดอยู่แบบนี้ล่ะ จนกว่าจะหมดกองดินกองนั่นจ้ะ คิดว่าน่าจะได้ประมาณจักโลไอ้จ้อย
ก็บ่ทันรู้กันนะ บ่ทันได้
ทุกปีเฮ็ดแหม ได้สามสี่สอบอยู่บ่
ประมาณนั่นละ บ่เฮ็ดหลาย
นี่
ก็จะพอได้กิน
นี่จ้ะ เพิ่นจะใส่สอบไว้ ใครที่สนใจสามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะ โลละ 35 บาทนะคะ คิดค่าส่งต่างหาก เพราะว่าเกลือที่เราต้มเองนี้พ่อแม่ปู่ย่าตายายเพิ่นบอกไว้เนาะจ้ะ การจะหมักปลาร้าต้องใช้เกลือธรรมชาติเท่านั้น ถึงจะอร่อย ถึงจะมีความกลมกล่อม เพราะฉะนั้นสมัยนี้หายากที่จะแบบว่าใส่เกลือธรรมชาติบ้านเฮาเนาะจ้ะ มาเฮ็ดปลาร้า มาหมักปลาร้าจั่งซี้จ้ะ ถ้าใช้เกลือแบบนี้จะได้ที่แล้วก็เค็มดี พอดี นุ่มนวล รสชาติกลมกล่อม นี่จ้ะ นี่คือที่มาของการทำเกลือธรรมชาติจ้ะพี่น้องจ้า นี่พี่น้อง เพิ่นก็จะเอามาใส่ตะกร้าหรือว่ากระจาดกองให้น้ำเพิ่นหยดเนาะจ้ะ จนว่าเกลือแห้งดีแล้วหรือว่าเย็นแล้ว เฮาจั่งสินำไปเก็บไว้ในกระสอบ เพื่อไปนำไปจำหน่ายอีกต่อไปจ้ะพี่น้อง วิธีการต้มเกลือแบบโบราณเนาะจ้ะ บ่ได้ผ่านการใส่สีสาร การใส่อิหยังขัดสีขัดหยังเลยจ้ะ โดยธรรมชาติ ขาวเองโดยธรรมชาติจ้ะพี่น้อง จ้า สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะจ้า พาพี่น้องมาเบิ่งวิถีชีวิตชนบทของเฮา หลังว่างเว้นจากการทำไร่ทำนาแล้วเนาะจ้ะ หน้านี้ก็คือเป็นหน้าแล้ง ที่เกลือมันจะขึ้นตามทุ่งนาที่บริเวณที่เขาเรียกว่าดินทาม ดินทามก็คือจะเป็นดินที่ว่ามีความเค็มเนาะพี่น้อง เป็นดินที่มีความเค็ม แล้วบางทีเพิ่นเค็มหลายจนขึ้นเป็นซาเกลือ เป็นสีขาวๆขึ้นมา เฮากะไปขุดเอาดินตรงนั้นล่ะ ไปขูด บ่ได้ขุดเด้จ้ะพี่น้อง ต้องขูดเอาที่ว่าเพิ่นเป็นคราบขาวๆขึ้นมานั่นจ้ะ เอาขึ้นมา แล้วก็เอาน้ำสมให้เพิ่นหยดลงมาเนาะจ้ะ แล้วก็นำน้ำที่ได้มาต้มอีกที นี่จะเป็นวิถีชีวิตชนบทอีกอย่างหนึ่ง และก็สร้างรายได้ดีด้วยนะคะ เกลือนี่ก็ไม่ใช่ถูกนะคะ ราคากิโลละ 35 บาท ใครสนใจติดต่อผ่านทางช่อง Nan Ubon ด้วยจ้ะ เดี๋ยวจะส่งไปให้ละค่ะ แต่ว่าค่าจัดส่งก็อีกประมาณหนึ่งก็จั่งคุยกันเนาะค่ะ เพราะว่าเราต้องไปถามเขาก่อนว่ากิโลหนึ่งนี้เราจะสามารถค่าส่งไปใกล้ไปไกลแค่ไหน เราจะได้เท่าไหร่เนาะ จั่งมาเว้ากันอีกเทื่อหนึ่ง ถ้าพี่น้องสนใจอยากได้เกลือธรรมชาติ แท้ๆ ของแท้จากธรรมชาตินะจ๊ะ ต้มเอง คือที่นี่ค่ะ ของคุณแม่อุไรวรรณ สายมั่นนะคะ ก่อนจบคลิปสวัสดีหน่อยค่ะ ขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมนะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าว่าเฮาสิพาไปเมืองหยังพี่น้อง สวัสดีค่ะ